แฮ็กเว็บพนันครับผม 400,000
เฮ้ย คือแฮ็กเงินจาก0 บาทไปเป็น400,000เลยเหรอ
เฮ้ยเกินไป400,000น่ะ
เฮ้ย ผมไม่โพสคลิปนี้นะผมเอาไปทำเองสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
พวกเรา DOM เหมือนเดิมครับผมผมดำครับ
กับอายครับ
เอสโซ่ครับ
ครับผม
พวกเราก็ทำเกี่ยวกับการพนันไปเยอะนะ
ใช่แล้ว
ถ้าทุกคนไปดูคลิปที่ผ่านมาพวกเราทำเกี่ยวกับปั่นบาคาร่าสูตรบาคาร่า
สูตรบาคาร่า
คิดว่าจะหมดแล้วนะมันยังมีอีก
มันจะมีอีกอันหนึ่งครับผม
โคตรเฟี้ยวบอกเลยว่าอันเนี้ย
มันหลายๆคนอาจจะตามหาก็ได้ไม่อยากจะเชื่อว่ามีอะแฮ็กเว็บพนันครับผม ก็คือแฮ็กเว็บแม่งเลย
แล้วนี่คือแฮ็กเว็บพนันรับทันที 70,000 บาทอันนี้คือแบบขึ้นเป็น
70,000 บาท
ad เลยนะเนี่ยคือ
ฟรีด้วย
ไม่ต้องปงไม่ต้องปั่นไม่ต้องอะไรแล้วไม่ต้องเล่นแล้วแฮ็กเลยแฮ็กแม่งเอาตังค์เลยนะอันนี้คือผมก็เข้ามาที่เพจนะครับ
ไม่ต้องปั่นแล้ว แฮ็กเลยแฮ็กแม่งเลย อ่าฮะ
ก็เจอคลิปครับคุณไม่ต้องทำอะไรร่วมมือกับเราและแบ่งกัน
เรา
50-50 คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย
นี่เราต้องจำ user ก่อน
เฮ้ยเสียงแม่งแบบทรงแฮกเกอร์นะ
พิมพ์ใส่ลงไปได้เลยครับ
ได้เลยครับ
ประมวลผลสักครู่หนึ่งครับ
เฮ้ย success ละ
หน้าของ user เรา
เฮ้ยอะไรอะมีเครดิต0 บาท
ตอนนี้0 บาทนะ
ทำการ refresh ให้ดู
เฮ้ย
400,000
คือแฮ็กเงินจาก0 บาทไปเป็น400,000เลยเหรอ
เฮ้ย เกินไป400,000น่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ง่ายๆถ้าได้จริงทุกคนจะไม่ได้เห็นคลิปนี้นะ
ผมไม่โพสคลิปนี้นะผมเอาไปทำเอง
ผมลาออกแล้ว
เกินไป
จริงๆผมลองทักไปแล้วครับเมื่อกี้สนใจครับรบกวนอ่านให้เข้าใจก่อนเราแฮ็กเครดิตจากเว็บพนันเข้าบัญชีคุณครั้งแรกฟรีคุณถอนเข้าบัญชีได้เลยครั้งถัดไปเราแบ่งกำไรกัน 50-50
โอเค
เฮ้ยคือเขาแฮ็กให้เราเลยฟรีๆเราจะได้เงินฟรีๆเลยอุ้ยหูเครดิตเท่าไหร่เนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านอุ้ย
ฟรีๆเลยครั้งแรก โอ้ย6 ล้าน
6 ล้าน 5
โอ้โห
อุ้ยเครดิตนะ
เฮ้ย
โหทุกคน
6 ล้าน 5เหรอ
โอ้โห ซื้อพอร์ตได้เลยอ่ะ
ขออ่านลิงก์แป๊บ
เข้ามาอ๋อเป็นเว็บพนัน
ไป
โอเคตอนนี้เราก็กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยครับเราก็สมัคร
โอเคอ้าว นี่ไง เครดิต0นะทุกคนนะตอนนี้
โอ้แต่เว็บ interface ดีนะเนี่ยสวยงามโอเคตอนนี้เราได้ user มาก็ส่งให้เขาตามที่เขาบอกนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เสร็จแล้วฝากเงินเข้าไป200แล้วรอถอนเงินที่ฝากออกเหลือโบนัสทิ้งไว้เดิมพันเพื่อแฮ็กเครดิตครับฝาก200แฮ็กโบนัส 4,000 เฮ้ยแต่ตอนแรกบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่เหรอตอนแรกบอกคุณไม่ต้องทำอะไรร่วมมือกับเราแล้วแบ่งกัน 50-50 สมัคร
เราเชื่อเขาเรา innocent ไงเราไม่รู้
เฮ้ยแล้วตอนนี้แบบอยู่ดีมาให้เติมเงิน200เลยอาจจะต้องใช้เงินเพื่อแฮ็ก
มาต้องใช้เงินไง
อ๋อเพื่อแฮ็กใช่
เหมือนว่าให้ยอดมันวิ่งก่อนเนี่ยเขาไม่รู้จะแฮ็กยอดไหนอะไรอย่างงี้
อ๋อ โอเคลองเสร็จแล้วฝากเงิน200รอถอนอ๋อแสดงว่าถอนได้เลยฝาก200เสร็จถอนได้เลย
ใช่ ฝาก โอเค
ลอง
โปรดใช้บัญชีนี้โอนเท่านั้นเด้อไอ้เหี้ยโคตร
เรียบร้อยครับ200ฝากมาแล้ว
เหี้ยละไม่ก็
เฮ้ยขอสลิป
ขอสลิปอ้าว
แปลกๆนะแปลกๆ
เอ๊ะขอสลิปได้ด้วย
เฮ้ยในเมื่อไปแฮ็กเว็บแล้วเราเติมเงินทำไมต้องส่งสลิปให้เขาด้วย
เราคิดในแง่ดีเขาอาจจะแบบว่าเอาสลิปไปดูเขาอาจจะแบบว่ามีคนในรู้จักอะไรอย่างงี้ไง
โอเคส่งสลิปไป
คิดอะไรในแง่ร้ายคิดในแง่ดีหน่อย
โลกสวย
ส่งสลิปไปเรียบร้อย ดูง่ายๆนะครับพวกที่แบบว่าชวนปั่นบาคาร่าชวนเล่นบาคาร่าชวนทำสูตรบาคาร่าสอนพาเล่นบาคาร่าเนี่ย
ไม่
ถ้ามันรวยจริงครับก็ทำมันเอง
ถ้าเขาแฮ็กเว็บได้400,000อ่ะมึงไปทำคนเดียวแฮ็กให้ได้แบบล้านหนึ่ง10 ล้านไปเลยดีกว่าปะ
ว่านี่มันเว็บแอดมินไหมเนี่ย
ใช่ เขาบอกให้ reset หน้า reset หน้าใหม่
อ่ะเสร็จเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อโอเค
รบกวนทำประวัติการเล่นให้มีกำไรสัก100 150แล้วถอนทุน200นะครับอ้าวแล้วถอนเลยไม่ได้เหรอครับ
อย่าพยายามเล่นเสียนะครับเวลาถอนระบบจะได้ตรวจผ่านครับ
เลยไม่ได้ละ
อ้าวแล้วไหนบอกตอนแรกให้ฝากแล้วถอนได้เลยแล้ว
คืออันนี้แบบเริ่มแบบไปเรื่อยแล้วนะเริ่มไปเรื่อยแล้ว
เริ่มพาเราลงเหวแล้วนะสูตรโปรแกรมบาคาร่าคาสิโนสูตรบาคาร่า2021
มีสมาชิกให้ด้วย
สูตรไงเราจะได้ไม่เล่นเสียไงอ๋อเข้าสู่ระบบสำเร็จด้วยโอเค
อันแค่สูตรเฉยๆอ่ะตอนนี้คือต้องบอกว่ามันเริ่มแปลกๆนะครับ
ถ้าแฮกได้400,000อ่ะเพื่อให้กูฝาก 200 เพื่อ
ลองเลื่อนลงมาก่อน
เพิ่งมาบอกทีหลังนะครับเริ่มเทาๆแล้วผมอยากลองถอนว่ามันถอนได้ปะไหนลองกดดิ
คุณต้องทำยอดอย่างน้อย200 บาท
อ่ะนี่ไงจบเลย
ก็มันถอนไม่ได้
แสดงว่ามันหลอกแล้วแหละที่บอกว่าฝากแล้วถอนได้เลยอ่ะถือว่าเราเชื่อใจเขาหน่อยเล่น1 turn ของยอดฝากได้หรือเสียแค่200ก็สามารถถอนโบนัสได้ครับนี่คือสูตรมันจะบอกว่าให้เราค้นได้อะไรมันจะทายให้เราใช่ไหมนี่คือทายให้เรา 90% เลยเอ้ยอย่างนี้ลงหมดเลยสูตรนี้ตรงกันเลยเนี่ยโอ้โห
อ่ะ ตรงโอเคตรงทุกอย่างนะอ่ะแดงไปแล้วอุ้ยแดงชนะจริงด้วย
เอ้ย
อุ้ยเชื่อว่ะ
ไม้เดียว
เอ้ย
เราต้องเชื่อแล้ว
เอ้ยเว็บสูตรแม่งทายได้ป่ะ
เฮ้ย
เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
ปิดเสียงเลย
เอ้ยไหนวะเทพ
เชื่อ
อยู่ข้างๆไงนี่ไง
ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย 12 วิบอก
กูไง
อันนี้เหรอ
ปิดเสียงไป
ให้ลงสีแดงกันบอก
สีแดงเลยเหรอใช่เหรอ
เออแดง 90% ไปเลย200
แดงเลยเหรอ โบ๊ะโบ๊ะ
ยืนยันเลยยืนยันยืนยันโบ๊ะเออโอเค 200
โบ๊ะ เอ้ย
ทำไม
90%
เออสอง
วางเดิมพัน
สวยจังหวะนี้
โอ้ย
มาเฮ้ยอะไรเข้าอันแรกอะไรมาเนี่ยเฮ้ย7โอ้จบแล้ว
หมดเวลาพอดีเลยมา
อะไรวะไหนบอกสูตร
อะไรอ่ะคีโมเนี่ย
90%
เออได้บอกได้หรือเสียก็ได้โบนัสเหมือนกันหมดอ่ะหมดแล้วครับ
อย่างนั้นเราหมดแล้วครับ รอระบบแฮ็กให้ตามคิวนะครับ
ถามหน่อยนานไหมครับ
นะครับแฮ็กแค่ผม 99999 ได้ไหมครับ
กดตีนเลยเหรอส่งปั่นไปเลยเหรอ
คือแบบ ไม่ถ้าเขาแฮ็กตัวเลขได้แบบนี้ไง
ยอดเงินสูงสุด
โอเค
โอเคครับตอนนี้เราก็รอมา
รอมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ยังไม่ตอบมานะครับผมคิดว่า
อืม
แต่เขาบอกว่าให้รอระบบแฮ็กไงเราอาจจะแบบแฮ็กคิวเยอะ
ใช่ คิวเยอะ
หมื่นคนอะไรเงี้ย100 คนนะเพราะว่าคอมเมนต์รอดูว่าสักวันสองวันว่าจะเป็นไงครับเดี๋ยวทุกคนรอดูผลนะครับถ้าไม่ตอบมาแสดงว่าทรงนี้ทรงเอเย่นหลอกตังค์เราละ20
เป็นไปได้ ใช่ ตามความคิดผมและประสบการณ์ของพวกเรานะโดนแล้วโดนอยู่แล้ว
ทรงนี้เลย กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ